สวัสดีค่ะ วันนี้แป้นจะมากินเกี๊ยวทอดกันนะคะ อยู่ว่างๆไม่รู้จะกินอะไรดีนะคะ เราทำเกี๊ยวทอดนะคะหนึ่งนี่ค่ะ เกี๊ยวนะคะ เราให้เขาว่ามีแป้งให้น้อยที่สุดนะคะ และเราใส่หมูลงไปนะคะ เป็นหมูสับหรือว่าใครจะกินไส้อะไรก็ได้ เดี๋ยวเรามาทอดกินกันเลยค่ะ เราจะใช้ไฟกลางๆนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ อันนี้เราทอดให้ดูชิ้นนึงก่อน เห็นไหม มันจะไหม้เอา เรามีหมูสับนะคะ หมูสับนี่ เราไปหมักให้มันก็มีรสชาตินิดนึงอะค่ะ แล้วเราก็มาทอด ใบเกี๊ยวจะเขาเรียกอะไรนะใบเกี๊ยวมันจะ ไหม้ง่ายนะคะ ถ้าเกิดเราเอาแป้งของใบเกี๊ยวออกไปแล้วเนี่ยมันก็จะคือมันจะช่วยให้น้ำมันอ่ะเสียยากนิดนึง เนี่ยเห็นไหมน้ำมันเราเอาแป้งออกไปนะน้ำมันเขาจะ มันจะไม่ค่อยไหม้เท่าไหร่เพราะมัน มีแป้งน้อยอะค่ะ ถ้าเกิดทำขายนะคะ เราก็ต้องทอดเยอะๆ <laughs> อันนี้เราทำกินเองนี่เราทอดทีละชิ้น เดี๋ยวกลัวหนีบไม่ทัน สองชิ้นเลย เราไปซื้อเกี๊ยวข้างนอกนะโหหลายตังเลยเรามาทอดกินเองดีกว่า ขอเตือนนะคะอย่าใช้ไฟแรงนะคะ ตอนแรกเราตั้งไฟให้ร้อน ตอนแรกนะคะเราตั้งน้ำมันให้ร้อนก่อนนะคะ แล้วก็เราก็หรี่ไฟ จนเป็นไฟอ่อนเลยค่ะ นี่เท่านี้ก็พอแล้วตอนแรกมันไหม้เกิน ใช้ตะเกียบไม่ค่อยเก่ง ทอดไปทอดมามันก็จะสวย <laughs> เอง ต้นทุนไม่เท่าไหร่เลยค่ะ หมูสับนิดนึง ใบเกี๊ยว ตกใบละสลึง ตกใบหนึ่งเท่าไหร่อ่ะ ตกไม่กี่ตังเองอ่ะเพราะห่อหนึ่ง35เท่าไหร่นะห่อหนึ่ง25 บาทน่ะ มีตั้งหลายชิ้น พอแล้วมั้ง นี่สวยไหมเอ่ย สวยไหมเอ่ย นี่ค่ะเห็นไหมน้ำมันของเรานี่ ยังใส เจ้าอยู่เลยนะคะ เย้ เสร็จแล้วไปกินกันเลยค่ะ